โดยพายุไต้ฝุ่นคาจิกิบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองวินเวียดนามตอนบนนะครับแล้วพอขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนในวันนี้ครับจากนั้นก็อ่อนไปอีกนะฮะจากโซนร้อนมาเป็น depression เข้าลาวและอ่อนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าสลายเป็นหย่อมเนี่ยนะฮะแต่เป็นหย่อมกำลังแรงนะครับเข้าสู่ไทยบริเวณจังหวัดน่านในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ แต่อิทธิพลที่จะทำให้บ้านเราเกิดพายุฝนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มาตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับภาคอีสานตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงหลายพื้นที่ภาคเหนือครับก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันตั้งแต่วันนี้เหมือนกัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมโดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับเส้นทางเดินของพายุนะครับจะมีบึงกาฬหนองคายนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยอุตรดิตถ์นี่คืออีสานนะฮะมีน่านพะเยาแพร่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนโอ้หลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมฮะนอกเหนือจากภาคเหนือและอีสานแล้วเนี่ยยังมีภาคตะวันออกด้วยภาคใต้ฝั่งตะวันตกอันนี้จะได้รับอิทธิพลทางอ้อมจากพายุนะครับ
อืม